สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆกับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดกับผม มื้อนี้เฮาสิมาใส่เบ็ดเหยื่อ ปลาอีดนะครับพี่น้องเหยื่อปลาอีดก็เป็นเหยื่อที่ ผมบ่ค่อยได้ใส่นะครับพี่น้องเพราะว่ามันหาบ่ค่อยได้เนาะ ก็มื้อนี้ได้มาประมาณ สามสิบโตเพราะว่า เอาอยู่ตามไอ้นี่แพแยงมันเข้าแยงเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ผมว่าสิเอามาเสียบเบ็ดลองเบิ่งบ่ได้ใส่แบบ โอ้มันเป็นสิบปีแล้วผมพี่น้องเหยื่อปลาอีด <laughs> นั่นเลยมันหาบ่ค่อยได้เนาะพี่น้องเนาะผมก็เลยว่า โอ้มันเข่า เออล่องมันเข่าไปไปในแพแยงเนาะครับพี่น้อง ก็เลยว่าเอามาใส่เบ็ดลองเบิ่งกันนะให้พี่น้องเบิ่งกันว่า ปลาสิกินบ่ครับพี่น้องยามนี่ปลาสิตีบ่ บ่ได้ใส่ดูนี่เลยครับพี่น้องเป็นเหยื่อที่แบบว่า เป็นเหยื่อธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งล่ะ ปกติผมใส่เหยื่อธรรมชาติเนาะ แต่ว่ามันหาบ่ได้นี่มันพึ่งได้มากเลยว่า สิมาจัดลองเบิ่งพี่น้องนี่ครับผมหมายด้านหลังเฮานี่ครับห้วยเสียงหำ ว่าสิมีปลาตีปลาอีดเฮาบ่อันนี้ มันสิเป็นปลาหยังนะพี่น้องเนาะเบิ่งกันครับผมไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ ต้องใส่ถุงมือนะครับพี่น้องเพราะว่า จับยากเนาะมัน เป็นปลาหนังมันมืนแล้วมันก็ โดดไปทั่ว ผมจะเสียบไอ้ตรงไอ้กลางตัวมันนะครับไอ้ตรงทั้งเทิงขีบทั้งเทิงมันนะครับพี่น้อง ครับผมก็สิเล่นเด็ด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 ต้องบอกก่อนนะครับ บ่แน่ใจคือกันครับว่าสิมีปลากินหรือ ต้องท่าลุ้นกันครับพี่น้องนี่ ปลาอีด ปลาอีดกับตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องตั้งจริงต้องใหญ่กว่านี้ ให้สมุนเฝ้าถุง ถุงยามให้ หยามหน้าหนาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวทางหญ้าก่อนหญ้าหนา หาเหยื่อปูได้เสียวมาลองอยู่พี่น้องฟังทางนี้ไหมนี่ เป็นตะมิดปลาคอตี เหยื่อปูอยู่ ขอหาก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ ช่วงนี้หาปูบ่ทันได้ นะพี่น้องเดี๋ยวผมจะขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจังถามมาลุ้นผลงานกันมื้อเช้าคุณละพี่น้องว่าสิเป็นจังไดเนาะ ขอเลาะใส่กันครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม ก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเบ็ดนะครับพี่น้องเนี่ย เช้านี่ตะเวนกำลังแดดขึ้นแต่เช้าเลย <laughs> เบิ่งกันครับผมว่า เบ็ดที่เฮาใส่ไว้เนาะเหยื่อ อ่าปลาอีดนะครับพี่น้องลองเบิ่ง ผมก็บ่แน่ใจเด้อครับพี่น้องว่ามันสิมีปลา กินบ่ เคยใส่แบบโดนแล้วครับพี่น้อง พอดีมันเข่า เข่ารอบเนาะ เข่ารอบเข่าแพแยง <coughs> เข่าแพแยงเขียวก็เลยเอามาใส่ เบ็ดลองเบิ่ง <laughs> เหยื่อหลอนอยู่เดะล่ะครับพี่น้องแต่ว่า อาจจะบ่เห็นโตปลา ปลาน้อยเอามาตอดคือ คือบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องบ่ลองบ่รู้เด้อผม แต่ว่ามันกินอยู่ครับพี่น้องเคยใส่โดนอยู่ส่วนใหญ่ก็สิเป็นพวกไอ้ ใส่นำไอ้เขาเอิ้นได้ หนอง มีปลาพวกปลากดปลา กินคุปลาล่ะครับพี่น้องปลาข่อปลาตอง ปลาเสื่อมก็กิน ที่ปลาที่เคยได้นะครับพี่น้องแต่ว่าโดนเติบแล้ว มาบาดนี้จักสิเป็นจั่งใดนะพี่น้องเอ้ย นี่ครับผมทันได้ ทันได้มีตีอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่าเหยื่อบ่ยัง หลังนี้เหยื่อยังอยู่ เหยื่อยังคือเก่าอยู่เนาะปลาบ่กิน ปลาบ่กิน คือบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้อง หลังนี้ถือปลาเด้อ หลังนี้มีปลาเด้อครับพี่น้องนี่ เป็นปลาเสื่อมครับพี่น้อง ปลาเสื่อมปลาเสื่อม ตัวหน่อยแท้เนาะ เอาแต่ครับของแซ่บแต่ว่ามันตัวหน่อยนะ นี่ครับผม ปลามัน ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องปลาที่กินเนาะ <laughs> ก็ถือพอดีปานใดนะพี่น้องเบิ่งสิได้จักตัว มันได้หลายก็ไคอยู่เด้พี่น้อง อันนี้เหยื่อยังดิ้นได้ๆๆๆอยู่ เหยื่อยังอยู่พี่น้อง เออ โอ้หลังข้างหน้าถือด้วยครับพี่น้อง ผมว่าเป็นปลาอยู่นั่นน่ะ ปลาเสียมหรือปลาหยังวะ ปลางาบปลางาบครับพี่น้อง ปลาอีหยังเอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้ ปลากด นี่ครับผมเป็นปลากดครับพี่น้อง กดปลากด นี่ครับผม ตัวไข่อยู่ ถือว่าเป็นปลา เป็นปลาเนื้อดีทั้งนั้นเด้พี่น้องเนี่ย กินเหยื่อไอ้ปลาอีดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า ตัวบ่ใหญ่ กับถือบ่ดีปานใด <laughs> แต้มสวง แต่มีโอกาสจังสิมาลองเบิ่งใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมอาจจะ เปลี่ยนสูตร เปลี่ยนเบ็ด เบ็ดให้มันน้อยลงกว่านี้ เพราะว่าปลาบ่ตัวใหญ่ หลังนี้มีดึงมีขาวๆด้วยพี่น้องมันปลาหยัง มีดึงขาวๆปลาบ่ นี่เป็นปลาคอครับพี่น้อง ตัวนี้ตาย เดี๋ยวมือรุ่นผมจะหาเหยื่อปูมาใส่ล่องบึงนะครับพี่น้องหมายนี้ ฝั่งทางนี้เป็นแต่เป็นแต่มีปลาคอตีอยู่ นี่ครับผม แต้มสามครับ เอา พอดี อูเส้นเอาไม่สมบูรณ์ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ผมสังเกตเบิ่งว่า มันสิตีอยู่เลาะ เป็นเปลี่ยนนะครับพี่น้องปลาซุ่มปลาเนื้อ ปลาเอ้ยบนปลาเนื้อปลาหนัง บ่ถือ เบ็ดเฮาเบิดแล้วเด้ครับพี่น้อง สองหลังข้างหน้าก็บ่ถือ ครับพี่น้องหลังจาก กู้เบ็ดยามเบ็ดแล้วแล้วนะครับก็นี่แหละครับผมหมายเฮา สรุปก็ได้สามตัวแล้วครับพี่น้อง กินบ่ดีปานใดเนาะแต่ว่าก็ บ่ได้กับเขาอยู่พี่น้อง นี่ครับผม บรรยากาศหนองห้วยเสียงหำ เดี๋ยวมื้อหน้าจังว่ากันใหม่เนาะครับ ไปครับผมสรุปผลงานกันครับ ไอ้ปลาสามโตนะครับพี่น้องนี่ ครับปลาคอ ปลากดแล้วก็ปลาเสี่ยม <laughs> โอ้ ขันมันกินดีสิไข่อยู่พี่น้องปลามันเป็นปลาแบบ ปลาเนื้อดีเลยนะครับพี่น้องปลาเนื้อดีเลยปลาของแสบว่าไง ก็เสียดายมันกินบ่ดีเนาะพี่น้องก็ ผม เอาได้ไปอีดมาสามสิบโตนี่แหละผมก็เลยมาลองใส่เบิ่ง บ่ได้ใส่เหยื่อนี่โดนแล้วครับพี่น้อง เป็นสิบปีเลย <laughs> มันมันมันบ่ค่อยมีนะครับพี่น้องไปอีกบัดบาดที่นี่มันลงแพแยงผมก็เลยว่าโอ้ เอามาลองก่อนพี่น้องเอามาลองก่อน ก็ถือว่ากับพ่อได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้องอาจสิ บ่บ่กินดีปานใด แต่ว่าก็บ่เสียเที่ยวนะครับพี่น้อง ถ้ามันได้อีกมื้อรุ่นผมสิมา ลองใหม่สิมาลองสูตรใหม่ครับบัดนี้ <laughs> ครับผมจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จึงบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังกระทารุ่นทับเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ